สวัสดีครับผม เอาครับคลิปนี้มาเบิ่งอัน กุ้งสดๆเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจ มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็อย่าลืมแวะซื้อกุ้งไปกินบ้านเด้อครับเด้อ คุณนะครับเปิดมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง หลายจังพี่น้องเอ้ย เปิดมีแต่ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ฝนอ่ะพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าอากาศ ไปเอาหญ้ามันบ่ได้ถ่ายคลิปมันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาลูกมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ ก็เลยมาแวะซื้อกุ้งไปเผากินอยู่บ้านครับพี่น้อง ป๊าดอันนี้450 บาทเบิ่งได้พี่น้องว่าที่ตัวใหญ่ขนาดไหน เออ คุณน่ะป๊าดพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย มองเลยพี่น้อง เออคุณน่ะ ป๊าด ถึกๆนะครับเนี่ยโลละ350 บาท มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็มาซื้อกุ้งไปกินบ้านพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์อย่าลืมเด้อครับเนี่ย งามแท้ๆพี่น้องกุ้งไหม โอ้อยากซื้อไปปล่อยเด้พี่น้อง คันอยู่ไกลอันนี้มันไปไกลแล้วพี่น้องเป็น100 กว่าโลคุณเนาะ มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาพี่น้อง ไปพาเบิ่งปลา ปลานิล ใหญ่ ปลานิลกิโลจากบาทครับเนี่ย โอ้ปลานิลใหญ่เนี่ยครับพี่น้องกิโลละ75 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่โตใหญ่ๆเลย ปลานิลใหญ่พี่น้อง คุณน่ะ โลละ75 บาท นี่แหละพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านจังสิล่ะพี่น้องเอ้ย กินทั้งปลาเผา กินทั้งกุ้งเผามื้อแลงอ่ะพี่น้อง เด้อครับพี่น้องคุณนะครับ เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีดีเด้อพี่น้องเด้อ มาแวะชมได้เด้อครับเด้อ ครับ กุ้งใหญ่ครับพี่น้อง อันบ่อนี่โลละ400 บาทครับพี่น้องกุ้งใหญ่ครับ นี่แหละครับ ก่อนที่ถึงเขื่อนอุบลรัตน์แวะโลดเด้อพี่น้องเด้อ แวะซื้อกุ้งไปฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้อง เอาครับ เอาพี่น้องเบิ่งนี่ นี่เด้อครับ ร้านเพิ่นนะครับ ร้านส้มทุ่งครับเนี่ย กุ้งสด ปลานิลสด พี่น้อง นี่แหละครับ ก่อนที่ถึงเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อยู่ขวามือ ถ้าเฮาลงจากเขาขาดมาครับ แวะได้เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อไปฝากพี่ฝากน้อง นี่แหละครับ เอาครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม